That time and carry on until it accomplished in the future. That is part of ASEAN in a year to come.
เช่นเดียวกับองค์การสหประชาชาติ ที่แต่ละประเทศสมาชิกจะต้องแต่งตั้งเอกอัครราชทูตประจำองค์การสหประชาชาติณกรุงนิวยอร์ก ที่เรียกว่าผู้แทนถาวรประจำสหประชาชาติ กฎบัตรอาเซียนก็บัญญัติให้รัฐสมาชิกทั้ง10แต่งตั้งผู้แทนถาวรประจำอาเซียน ให้แต่ละประเทศมีสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาติ กฎบัตรอาเซียนบัญญัติให้มีองค์กรสิทธิมนุษยชนอาเซียน เพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพลเมืองใน10ประเทศอาเซียนทุกคน การดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรสิทธิมนุษยชนอาเซียนให้เป็นไปตามที่กำหนดโดยที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
มันก็มีสิ่งสำคัญที่สำคัญมากอันหนึ่งก็คือการที่จะให้มีองค์กรที่จะเกี่ยวกับการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ซึ่งมันก็มีนัยยะหรือมีเรื่องแฝงว่าเมื่อเราต้องการที่จะมีการร่วมมือในเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้ว มันก็หลีกเลี่ยงของเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการซึ่งแสดงออก สิทธิเสรีภาพทางด้านการเมืองทางด้านเศรษฐกิจนะฮะต่างๆเหล่านี้ การที่จะต้องเอาตัวบุคคลเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นรัฐจะทำหรือไม่ทำอะไรจะต้องคำนึงถึง ความสบายทุกสุขของประชาชนของตัวบุคคลเป็นสำคัญ ไม่ใช่ว่ารัฐจะทำอะไร เพราะมันเป็นเรื่องของภาคการเมือง รัฐจะทำอะไรเป็นเรื่องของผู้นำณวันนี้ไม่ใช่แล้ว แล้วก็โดยเหตุฉะนั้นแล้วในกฎบัตรของอาเซียนถึงได้บอกว่าต่อไปนี้จะเป็นประชาคมของประชาชน
โดยที่อาเซียนเกิดขึ้นมาด้วยความรู้สึกเป็นเสมือนญาติมิตรในครอบครัวเดียวกัน ดังปรากฏในบรรยากาศจิตวิญญาณบางแสน แต่ครั้งการประชุมก่อกำเนิดอาเซียนที่บ้านพักรับรองแหลมแท่น หมวด 7 ในกฎบัตรอาเซียนว่าด้วยเรื่องการตัดสินใจของอาเซียน จึงบัญญัติให้เป็นการตัดสินใจด้วยฉันทามติ โดยประชุมหารือแลกเปลี่ยนแล้วตกลงกันโดยไม่จำเป็นต้องลงคะแนนตัดสิน เว้นแต่ในกรณีที่หาฉันทามติไม่ได้ที่ประชุมสุดยอดอาเซียนจะเป็นฝ่ายตัดสินหาทางออกให้เป็นเฉพาะแต่ละเรื่องไป
The other thing is, why do we still go on consensus decision making? Because that is the nature of ASEAN. This is what we are. This is our culture. This is the identity of ASEAN. And if it doesn't suit the rest, too bad for them. But that is what it suits in ASEAN. That's how we view our things. You may criticize it, but whatever it is, we resolve our problems in that way. We have a solution.
ข้อพิพาทระหว่างประเทศในหมู่รัฐสมาชิกอาเซียนด้วยกันเอง แม้จะมีแต่ก็ไม่มากนัก และไม่ถึงขั้นวิกฤต ปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องดินแดนที่ตั้งและตัวปราสาทเขาพระวิหารที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ แล้วกลับมาเป็นปัญหาเข้มข้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2552 นั้นเป็นตัวอย่างหนึ่ง กฎบัตรอาเซียนบัญญัติไว้หนักแน่นชัดเจนในหมวดที่ 8 ว่ารัฐสมาชิกจะต้องพยายามที่จะระงับข้อพิพาททั้งปวงอย่างสันติให้ทันท่วงที โดยผ่านการสนทนา การปรึกษาหารือและการเจรจา หรืออาจจะตกลงกันใช้คนกลางที่น่าเชื่อถือในการประนีประนอม การไกล่เกลี่ยเพื่อระงับข้อพิพาท ประธานอาเซียนหรือเลขาธิการอาเซียนทำหน้าที่โดยตำแหน่งในการเป็นคนกลางที่น่าเชื่อถือ การประนีประนอมหรือการไกล่เกลี่ย และในขณะเดียวกันสมาชิกยังคงไว้ซึ่งสิทธิที่จะใช้วิธีการระงับข้อพิพาทอย่างสันติ ที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติหรือตราสารทางกฎหมายระหว่างประเทศอื่นๆที่รัฐสมาชิกคู่พิพาทเป็นภาคี
That Southeast Asia, which is composed of 10 nations, should get together. The dreams of 41 years ago or 50 years ago have been realized in the course of the past one decade. And I think with the ASEAN Charter, we can move a bit further because we have now the definite rules and regulations and the targets of where we want to move forward. And all along, Thailand has been a part and parcel of this very positive process.
จากปีคริสตศักราช 1967 ถึง 2009 หรือพุทธศักราช 2510 ถึง 2552 อาเซียนเดินทางมาบนเส้นทางแห่งความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นาน 42 ปี และจะเดินหน้านำอาเซียนยุคใหม่ ยุคที่อาเซียนเดินไปตามเส้นทางที่กำหนดอย่างเป็นทางการและเป็นรูปธรรมโดยกฎบัตรอาเซียน มุ่งหน้าไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนประชาคมเดียวกัน
We are happy that this regional organization today is well regarded. We have worked very hard in the last 41 years or so. We feel that despite its what we call imperfections, ASEAN as a group, ASEAN as an organization has accomplished quite a lot for our region. Well, we have come a long way actually, and personally I'm quite excited by this status that we have now in ASEAN, revolving around the ASEAN Charter.
We have a legal personality now. I think that with the new charter now, we will be better able to compete in an outside world which is highly competitive now and much more interdependent than before. So I think that despite the fact that as an EPG member, as a former EPG member, I would have liked to see ASEAN move forward much faster than now. I'm one of those who say, take this charter now and let's improve on it in the years to come.
The ASEAN Charter is a framework that the ASEAN members will have to work under that framework, and we will define the role and the way forward that we are moving, especially in terms of cooperation between members' countries.
วิสัยทัศน์เดียว อัตลักษณ์เดียว ประชาคมเดียว ประชาคมอาเซียน